มันร้อนแล้วนะ มันร้อนเร็วกระทะเนี่ย กดลงเลย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาทำกับข้าวกันนะคะ เข้าครัว ตอนนี้ก็มาอยู่บ้านลูกสาวนะคะเนาะ มาเยี่ยมลูกสาวจากซื้อกับข้าวสู่ลูกกิน
ทัพพีอยู่อันข้างล่างอันที่สอง
เราก็จะใส่หมูลงไปนะคะ วันนี้จะผัด ผัดหมูผัดเฮ็ดทำเฮ็ดกินไปไปทั่วไปทีบนะจักว่าเป็นเมนูอีหยังบังเอิญตอนที่บ้านลูกชายเนาะบางที่เขาพักอยู่นะมันเป็นเขาเจ้ามีปลูกปลูกอันคล้ายๆปลูกต้นไม้ปลูกนั่นปลูกนี่มีน้ำขางทางนะหลายๆนะอืมไปเห็นผักที่ว่ามันกินได้ แต่ลูกสาวบอกว่าอันเป็นอยู่นี่เขาเอิ้นอุคุดอัพ เป็นพวกอันที่ว่าเขาเฮ็ดทิ้งเฮ็ดหยังแหมแต่ว่าอยู่นอร์เวย์หมู่พากินแหมจ้ะหมู่พากินก็เลยลูกสาวก็บอกว่ามันกินได้เหรอแม่ว่าก็บอกกินได้สิหนูแบบก็เลยจะเอามาทำให้ลูกกินดูว่าจริงๆผักตัวนี้ลวกลวกกินกับแจ่วกับหยังก็แซ่บจ้ะเปิดเอ็มเฮดยังลูก
Yes เรียบร้อย
ดีจังเลยเอ็ม
รุ่นรุ่นรุ่นนี้แบบไร้เสียง
เอ็มเฮด
เอ็ม เอช อ่ะ
อืมเอ็มเฮดไม่ดังดีจังเลย
เออ เครื่องดูดฝุ่นแบบนี้มันดี ไร้เสียง
จะทำแต่ผัดพริกหมูนะคะเนาะผัดพริกหมูใส่ผักที่เขาไปเก็บมาเลยจ้ะเก็บสู่ลูกกินจริงๆลวกกินกับแจ่วซื่อๆก็แซ่บจ้ะสิผัดอันผัดน้ำมันหอยกินซื่อๆก็แซ่บเพราะว่าเฮ็ดกินมาหมดแล้วถึงได้กล้าเว้าจริงๆลูกสาวบ่กินชูรสนะคะเนาะอันที่เห็นเป็นก้อนๆนี่คือมันเป็นของปียองรสดีก็บ่มีบ่ได้ใส่ก็เลยใส่ปียองแทนนะคะเออ
ฉุน ฉุนพริก
อู้ แล้วน้ำตาลลงหน่อยนึงเนาะค่ะเนาะอันนี้คือน้ำตาลเลยค่ะเดี๋ยวมันคือรส แล้วนี่ก็คือซีอิ๊วขาวเนาะค่ะเนาะ ซีอิ๊วซีอิ๊วขาวเราจะใส่ลงไปเลย ข้าวกระเทียม ผัดหมูกับพริก หมูก็ไม่ต้องถึงกับสุก สุกมากเนาะค่ะเนาะเพราะว่า จะประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์หรือยังประมาณนี้แปดสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเดี๋ยวเราเอาผักลงไป ผัดมันก็จะสุกไปกับผักเนาะค่ะเนาะ
ผักตั้งผักมันตั้งเยอะ มันจะได้ไหมเนี่ย
ผักเยอะก็ไม่เป็นไรค่ะ
มันยุบเหรอ ใช่ไหม
ก็ใส่หมดก็ได้ไว้ ไว้จะลวกกินกับแจ่วกับหยังก็ได้ ที่เด็ดมากนี่ยอดอ่อนๆทั้งนั้นเลยงามงามมากเลยจ้ะ เดี๋ยวมันจะยุบเนาะค่ะเนาะ ไปเด็ดมันหลายอยู่จ้ะค่ะ แต่เราก็จะไม่ใส่เยอะ ไม่ใส่หมดค่ะ คือเฮ็ดให้ให้ลูกหูซื่อๆว่าโอเคนะคะ ผักตัวนี้มันกินได้เนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวขออีกจักหน่อยนึง แค่นี้ก็พอแล้วค่ะเหลืออีกตั้งเยอะ แล้วสุดท้ายเราก็จะใส่น้ำมันหอยเนาะค่ะเนาะ ตามใจชอบด้วยค่ะเด้อ แล้วแต่ผู้ใดสิมัก โอ้ ยิบไปจาม
มันฉุนพริกไง
แค่พักยุบซื้อเขาก็เอาลงได้แล้วจ้ะ
เดี๋ยวถ้างั้นเอาใส่อีกอะแม่
ฮะ
ถ้างั้นเอาใส่ผักอีก
เอาเจ้าใส่อีกเหรอ
อืม ดูดิผักมันยุบตั้งเยอะ
ก็ยุบมันยุบอยู่ก็บอกมันยุบเยอะ
เนี่ย ใส่เลย
แค่นี้พอละ
เนี่ย ไป
ถ้างั้นเดี๋ยวก็เติมอันนี้อีกสักหน่อย เพราะว่าเมื่อกี้ใส่ผักไปเนาะค่ะเนาะ เพิ่มไปก็เลยเติมเพิ่มไปอีกสักหน่อย เผื่อรสชาติมันจะได้ไม่
สี่หมาส่วนตัว หอม ได้กลิ่นละ
โอ้ย ที่เป็นไอ้ไอ้แบบ ตะหลิวแบบไอ้นี่ไม่มีใช่ไหม ตะหลิวแบบไม้
มา
ไม่หมายถึงไอ้ตัวที่เป็น
ไม่มี แบบแบนๆนะใช่ไหมไม่มี
อ่ะ โอเค
แม่ใช้แบบพลาสติกก็ได้
พอละ
เพราะว่าพลาสติกตัวนั้น ใส่กับตัวนี้ได้อยู่
พอละ
ใส่กับกระทะตัวนี้ได้
ปิดเลยตรงไหน
yes ตัวนั้นละกดเลยพอ
โอเค แค่นี้ก็พอแล้วค่ะเรียบร้อยเพราะว่าผักตัวนี้แค่ ลวกหน่อยๆซื้อๆมันก็ สุกแล้วจ้ะ
อืม
เป็นไงคะสีสันหน้าตา เรียบร้อยแล้วค่ะ เร็วไหมคะรวดเร็วทันใจ อ่ะเดี๋ยวให้ลูกสาวมาชิมเป็นไงบ้าง
เอาเลยฝีมือแม่อะ
พอละ
โออยู่แล้ว
อ่ะ
โออยู่แล้ว
ชิมเลยค่ะ
รุ่นนี้ไม่มี คำว่าแค่น้ำนะ
เก็บไว้ป่ะเพราะว่าอียองไปตั้งสองลูก
อืม อ่า ลุย อืมอร่อย
ใช่ไหมคะ
yes อร่อย
โอเค ถ้างั้นก็พอ นะ เรียบร้อยแล้วค่ะนี่ก็คือได้อีกนะหนึ่งเมนูหนึ่งโดยเราไม่ต้องซื้อผักเลยค่ะ ผักเก็บมาตามถนน พาลูกเก็บมามันกินได้จ้ะ แซ่บด้วยหอมด้วยหวานด้วยผักนะ เฮ็ดได้หลายเมนูจ้ะ ลวกกินกับแจ่วกับแซ่บจ้ะผักผักตัวนี้ แซ่บมากเลย ขอรีวิวนะคะถ้าใครไม่รู้จักแต่เขาเรียกว่าผักอะไรเราก็ไม่รู้นะคะเนาะบ่รู้จ้ะ มันสิเป็นลักษณะนี้แหละจ้ะ
คือมันขึ้นอ่ะตามท้องถนนตามพื้นที่คือประเทศนี้ไม่กินผักตัวเนี้ย
เออ อยู่นอร์เวย์หมู่ภาคกินนะจ๊ะก็เลยรู้จัก โอเคเดี๋ยวเราจะกินข้าวกันแล้วเราจะทำคลิปให้ดูอีกคลิปหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เจอกันนะคะ สวัสดีจ้า